ตอนที่ยี่สิบหกค่ะทุกคน แล้วตอนนี้ฟางกับพูฟก็มาถึงปลายทางก็มาถึงปลายแล้วนะคะ ก็พากันไปหาซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน ของใช้ส่วนตัวและที่นอนปิกนิกมาใช้ก่อน เพราะของที่ขนมามันยังมาไม่ถึง เขาทั้งสองคนก็ช่วยกันเก็บกวาดจนเรียบร้อยนะคะ มึง เราไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินกันดีไหม เผื่อไปดูทำเลที่มึงอยากจะขายขนมด้วย พูฟก็พูดชวนขึ้น ฟางก็พยักหน้ารับค่ะ อืม จะได้ไปหาข้าวกินด้วย ฟางก็ตอบรับ ก่อนที่สองคนเพื่อนรักจะพากันขับรถไปยังถนนคนเดิน เมื่อหาที่จอดรถได้แล้ว ทั้งสองคนก็พากันเดินดูรอบๆบริเวณค่ะ ภูมิก็ชวนฟางหาของกินเล่น แล้วเดินดูไปเรื่อยๆ มึง เราเริ่มจากการมาขายบนถนนคนเดินก่อนดีไหมวะ ถ้ามันโอเคดีเราค่อยขยับขยาย ฟางก็เสนอขึ้น อืม ดีเหมือนกัน ให้คนติดฝีมือมึงก่อน หลังจากนั้นอะถ้าขายดี เราทำร้านกาแฟคู่ไปเลยดีไหมวะ ภูมิก็เสนอขึ้นมาบ้าง ฟางก็พยักหน้ารับยิ้มๆ เพราะเขามีความฝันอยากจะเปิดร้านขายกาแฟเล็กๆเหมือนกัน งั้นเราลองไปถามแม่ค้าแถวนี้ดูก่อนละกัน ถ้าจะจองที่ขายของต้องติดต่อที่ไหน ฟางก็ชวนเพื่อน ก่อนจะพากันเดินไปสอบถามร้านค้าที่ตั้งร้านขายบนเส้นถนนคนเดิน เมื่อได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ฟางกับพุก็ตั้งใจว่าจะมาติดต่อในวันรุ่งขึ้น พวกเขาก็เลยซื้อของกินกลับไปกินกันก่อนที่บ้าน ทำอะไรวะ ภูก็ถามขึ้นเมื่อเห็นฟางนอนจดอะไรบางอย่างลงบนสมุดอยู่ที่โต๊ะตรงระเบียงหน้าบ้าน กูจะดูว่ามีอะไรขาดเหลือบ้าง อุปกรณ์ทำขนมของกูอะมีอยู่บางส่วน กูกำลังดูว่าเราจะต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ฟางก็บอกกลับไปยิ้มๆ พรูฟที่อาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งลงที่เก้าอี้อีกตัวพร้อมกับมองไปรอบๆ ที่นี่เงียบดีนะมึง อากาศดีด้วย แต่ตอนกลางคืนอาจจะดูน่ากลัวไปนิด พูฟก็พูดขึ้นมาเพราะรอบข้างอะเงียบสงัดเลยค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะเข้าบ้านแต่หัวค่ำ แรกๆเราอาจจะไม่ชินแบบนี้แหละ ก็เราเคยอยู่กับแสงสีนี่หว่า ฟางก็พูดขึ้นแล้วก็มองไปรอบๆบ้านที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุม เพราะเจ้าของเดิมชอบธรรมชาติ จึงปลูกต้นไม้ประดับเอาไว้บริเวณรอบๆบ้าน นั่นสินะ ในกรุงเทพอะ กลางคืนแม่งไม่เคยหลับไหล พูฟก็พูดขึ้นลอยๆ ก่อนจะมองหน้าเพื่อนตัวเอง มึงคิดถึงกรุงเทพบ้างหรือยัง พูฟก็ถามขึ้นทำให้ฟ่างอะนึกถึงเคนขึ้นมาทันทีค่ะ ก็ยังคิดถึงอยู่ แต่คิดว่าน่าจะไม่นานก็คงจะลืมได้ ฟ่างก็บอกออกมาเสียงเรียบค่ะ ซึ่งพูฟรู้ว่าฟ่างหมายถึงอะไร เออ มึงจดรายการให้เรียบร้อยก่อนเถอะ จะได้เข้านอน อากาศที่นี่เย็นกำลังดีเลย พูฟก็พูดขึ้น ฟ่างก็เลยนั่งคิดรายการของที่ต้องซื้อเพิ่มก่อนจะพากันเข้านอน มึงสองคนเป็นอะไรวะ ทำไมสีหน้าไม่โอเคเลย ออฟ เพื่อนของเคนและชาก็ถามขึ้นนะคะ ขณะนัดกันมานั่งดื่มเหล้าไนท์คลับที่มากันประจำ หินที่นั่งอยู่ด้วยก็ยกยิ้มที่มุมปากนิดๆ อกหักมั้ง หินก็แกล้งพูดขึ้นมาทำให้เคนและก็ชาหันมามองทันที อกหักบ้านมึงสิ กูเนี่ยนะอกหัก ใครจะมาหักอกกูวะ เคนก็ถามกลับไปเสียงขุ่นๆ พร้อมกับยกแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มจนหมดแก้วค่ะ อ้าว ไม่ได้อกหักหรอวะ เห็นซึมๆ ก็นึกว่าอกหัก หินก็พูดพลางหัวเราะขำออกมาเบาๆ เคนก็มองหน้าเพื่อนนิ่งๆ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา กูพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะ ออฟก็ถามขึ้น เคนกับชาก็ไม่ตอบอะไรนะคะ แต่หินอะยักไหล่นิดๆ เรื่องมันยาวว่ะ หินก็บอกกลับมา ออกไปสูบบุหรี่แป๊บ ชาก็พูดขึ้น ก่อนจะลุกเดินออกไป เคนก็ถอนหายใจออกมาเบาๆค่ะ แล้วเอนตัวพิงพนักโซฟาด้วยท่าทีเหนื่อยๆ ไอ้เคน มึงจะไปสิงคโปร์วันไหนวะนะ หินก็ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงปกติ มะรืน ทำไมอ่ะ เคนก็ถามกลับเสียงนิ่ง เปล่า ก็แค่ถามดู หินก็ตอบกลับพร้อมกับมองหน้าเคนนิ่งๆ เคนก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ มึงมีอะไรจะพูดก็พูดมาเหอะไอ้หิน เคนก็บอกออกมาเพราะรู้ว่าเพื่อนตัวเองอะเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง หินก็ยกยิ้มนิดๆ ถ้ากูพูดอะมึงจะรับได้ไหมวะ หินก็บอกกลับมา เคนก็นั่งเงียบไปนิด พูดมาเหอะ กูจะฟังมึงละกัน เคนก็บอกออกมาค่ะ เขาคิดว่าอารมณ์ของเขาตอนนี้มันไม่ค่อยคงที่นัก และเขาก็รู้ดีว่าเป็นเพราะอะไร บางทีการฟังเพื่อนพูดเตือนสติอาจจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง ถึงแม้ว่าบางทีสิ่งที่เพื่อนของเขาพูดมันอาจจะแทงใจดำก็ตาม ฟังแล้วเก็บเอาไปคิดด้วยก็ดีนะมึง หินก็พูดขึ้นมายิ้มๆ เออน่า อยากพูดอะไรก็พูดมาเลย ชักช้ากูไม่ฟังมึงแล้วนะ เคนก็บอกเสียงจริงจัง หินก็หัวเราะในลำคอเล็กน้อยค่ะ มึงรู้ตัวไหมว่ามึงมีอาการซึมกระทืบแบบเนี้ยเพราะอะไร หินก็ถามขึ้นเสียงจริงจัง ออฟเองก็ขยับมานั่งฟังใกล้ๆเหมือนกัน รู้ เคนก็ตอบกลับเสียงนิ่ง มือก็ยังยกแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มเป็นระยะค่ะ แล้วรู้ใช่ไหมว่าเพราะใคร หินก็ถามต่ออีก เคนก็ถอนหายใจออกมาแรงๆ เออ รู้ เคนก็ตอบกลับเหมือนเดิม เพราะรู้ว่าหินเองก็รู้ว่าเขาคิดอะไร รู้สึกยังไง มึงคิดอะไรกับเขากันแน่วะ บอกให้กูรู้หน่อยสิ หินก็ถามออกมาตรงๆ เคนก็นั่งเงียบไปนิด สายตาก็จับจ้องไปยังแก้วเหล้าสีอำพันตรงหน้า มึงอยากรู้จริงๆ หรือแค่อยากเสือก เคนไม่ตอบค่ะ แต่ถามเพื่อนกลับ เขารู้ว่าเพื่อนน่ะไม่โกรธกับคำพูดของเขาแน่ๆ สุดเคน กูอุตส่าห์เป็นห่วง หินก็พูดออกมาขำๆ ไม่ต้องห่วงกูหรอก กูไม่ตายเพราะเด็กนั่นง่ายๆหรอก กูแค่รู้สึกสับสนว่าตลอดเวลาที่กูทำมา กูทำไปเพราะอะไรกันแน่ แค่เรื่องเงินหรือว่าเรื่องอื่น เคนก็พูดขึ้นเสียงจริงจัง ถ้าให้กูเดานะ มึงแค่ใช้เรื่องเงินมาเป็นข้ออ้างเท่านั้นแหละ ใจจริงมึงคิดอะไร มึงต้องรู้ตัวมึงดี ปกติเรื่องเงินไม่กี่แสน ขนหน้าแข้งมึงอะมันไม่ร่วงหรอก มึงไม่ต้องสนใจเงินก้อนนั้นเลยก็ได้ แต่นี่มึงตามติดยิ่งกว่าอะไร มึงอย่าคิดนะว่ากูจะไม่รู้ว่ามึงทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นคนอื่นกูคงจับมึงแล้ว ทั้งกักขังหน่วงเหนี่ยว ทั้งทำร้ายร่างกายและจิตใจไอ้เคนเอ้ย ติดคุกหัวโตเลยละมึง กูต้องยอมรับว่ากูอะยอมเป็นตำรวจที่เลวก็เพราะก็เพื่อมึง แต่ก็อีกแหละ กูพอจะมองออกว่าทำไมมึงถึงทำแบบนั้น กูถึงไม่อยากเข้าไปวุ่นวายเรื่องของมึง ลองกูไม่รู้ใจมึงสิ กูคงจับมึงไปนานแล้วล่ะ หินก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงปกติ รู้ดีนะมึงเป็นตำรวจหรือเป็นหมอดู เคนก็ว่าเพื่อนกลับมาแบบไม่จริงจังนัก เขายอมรับเลยว่าที่หินพูดมันเป็นความจริงทุกอย่าง กวนตีนเจ้าพนักงานนะมึงนะ หินก็แกล้งว่ากลับไปค่ะ ไอเชียชา ก็อีกคน อยากได้เขา แต่ก็เข้าหาแบบผิดๆ แล้วเป็นไง <laughs> โดนทิ้งทั้งคู่ หินก็พูดเหน็บออกมา เดี๋ยวนะ ที่ไอหินพูดอ่ะ กูพอจะเดาเรื่องได้แหละ มึงหมายถึงเด็กที่ชื่อฟ่างใช่ไหม ที่ว่าน้องไอ้เคนไปชอบอะ แล้วเอาเงินให้ยืม แล้วไอ้เคนก็ไปทวงด้วยตัวเองอะนะ ออฟก็ถามขึ้นมา เออน่ะสิ จะมีใครซะอีกล่ะ มึงรู้ไหมไอ้ออฟว่าไอ้เคนเนี่ยมันเอาเรื่องเงินไปเป็นข้ออ้างกับน้องเขา เพื่อที่จะได้เอาตัวน้องเขามาเป็นของตัวเอง เพราะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องเขาแอบชอบมัน แทนที่มันจะเข้าหาน้องเขาดีๆ เสือกไปร้ายใส่น้องเขาซะงั้น มึงนี่ฉลาดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรักนะไอ้เคน อ่าๆๆอย่าเถียงกูนะว่ามึงไม่ได้รักน้องเขา ไม่งั้นกูจะจับจริงๆด้วย หินก็รีบดักคอเคน ก่อนที่เคนจะเถียงอะไร ออฟก็ตาโตเล็กน้อยเลยค่ะ เพราะเขาพลาดเรื่องนี้ไปจริงๆ เนื่องจากงานยุ่ง จนไม่ค่อยมีเวลาปลีกตัวมาหาเพื่อนๆสักเท่าไหร่ จริงเหรอวะไอ้เคน ออฟก็หันมาถามเคนที่นั่งเงียบ เคนก็ไม่พูดอะไรนะคะ เอาแต่นั่งมองแก้วเหล้า ไม่ตอบแปลว่าจริง ออฟก็คาดเดาได้ทันที เมื่อเห็นท่าทางของเพื่อน แล้วทำไมมึงไม่เข้าไปหาน้องเขาดีๆวะไอ้เคน ออฟก็ถามขึ้นด้วยความอยากรู้ เคนก็นั่งเงียบไปนิด พอมองไปที่เพื่อนก็เห็นว่าเพื่อนทั้งสองคนมองมาที่เขาด้วยความอยากรู้คำตอบ ก็เคสมันชอบเด็กนั่น แถมยังบอกกูหลายอย่างว่าเด็กนั่นไม่ดียังไง แล้วสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง ทำให้เห็นว่าฟ่างมันชอบหลอกลวงคนอื่นเลยทำให้กูคิดว่ากูไม่สามารถเข้าหามันดีๆได้ ในเมื่อมันเป็นคนไม่ดี กูก็ต้องเข้าหามันแบบไม่ดีเหมือนกัน กูไม่อยากให้มันคิดว่าคนอย่างกูหลอกได้ง่ายๆ และกูอยากจะดัดนิสัยมันด้วย แต่เคนก็พูดแค่นั้นค่ะ ก่อนจะนิ่งค้างไปนิด แต่อะไร หินก็ถามอีก มันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง พอกูเอาตัวเองไปยุ่งกับมันน่ะ มันทำให้กูเห็นว่าตัวมันในอีกมุมหนึ่งอะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งกูไม่แน่ใจว่ามุมไหนคือตัวตนที่แท้จริงของมันกันแน่ เคนก็พูดขึ้นมาเสียงเครียด มึงถึงอยากให้กูสืบเรื่องราวของเด็กนั่นอย่างละเอียดใช่ไหม หินก็ถามต่ออีก เคนก็เลยพยักหน้ารับค่ะ ก่อนที่ชาจะเดินกลับมานั่งที่ด้วยสีหน้าเครียดๆไม่ต่างกับเคน คุยอะไรกัน ชาก็ถามขึ้น ไอ้หินกำลังไล่ต้อนผู้ต้องหาคนแรกอยู่ ผู้ต้องหาคนที่สองนั่งรอก่อน ออฟก็หันไปพูดกับชา ชาก็มองหน้าเคนทันทีค่ะ เพราะเข้าใจได้เลยว่าออฟพูดถึงอะไร กูไม่ได้เป็นอะไร จะมาไล่ต้อนอะไรกู ชาก็พูดขึ้นเสียงขุ่นๆ อย่ามาโกหกตำรวจอย่างกูนะไอ้ชา นี่ไอ้เคนมันสารภาพออกมาหมดแล้ว เหลือแค่มึงนั่นแหละ จะยอมรับความจริงได้หรือยัง ว่าที่ทำท่าจะเป็นจะตาย ก็เพราะเด็กที่ชื่อพรูฟน่ะ หินก็หันไปไล่ต้อนชาต่อ เคนเลยนั่งเงียบๆค่ะ จนหินไล่ต้อนชาได้จริงๆ ชาเองก็สารภาพออกมาในที่สุด ไปห้องน้ำเหรอวะ เสียงชายคนหนึ่งถามเพื่อนของตัวเองที่กำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งโต๊ะของชายกลุ่มเนี้ยนั่งติดอยู่กับโต๊ะของเคนและเพื่อนๆ อืม ชายคนดังกล่าวก็ตอบออกมาสั้นๆ ก่อนจะเดินไปยังห้องน้ำด้วยท่าทีครุ่นคิด ร่างสูงก็เดินไปเข้าห้องน้ำทำธุระเสร็จก็ออกมายืนส่องกระจก ต่างคนต่างรักกันอย่างนั้นน่ะเหรอ ชายร่างสูงก็พูดพึมพำกับสิ่งที่ตัวเองได้ยินมา แครก เสียงเปิดประตูเข้ามาในห้องน้ำดังขึ้นทำให้ชายร่างสูงหันไปมอง ก่อนจะชะงัก ซึ่งอีกฝ่ายก็ชะงักไม่ต่างกัน เคนก็จ้องหน้าชายที่ยืนอยู่หน้ากระจกเขม็ง นายมากับใคร เคนก็ถามอีกฝ่ายทันที ร่างสูงก็ยกยิ้มที่มุมปากนิดๆ แล้วคุณคิดว่าผมมากับใครล่ะครับ ฟ่างเหรอ นิติก็ถามกลับด้วยน้ำเสียงเยาะๆ เขาเข้ามาในร้านนี้ก่อนหน้ากลุ่มของเคน โดยที่เคนเองไม่รู้เลยว่ามันนั่งโต๊ะใกล้ๆกับเขา ทุกอย่างที่เคนกับเพื่อนพูดกันน่ะ นิติได้ยินทุกอย่างเลย แต่เคนไม่รู้เท่านั้นเอง มาด้วยกันหรือเปล่าล่ะ เคนก็ถามต่อเสียงเข้ม นิติก็ส่งยิ้มยียวนกลับไป ถ้ามาคุณก็คงเห็นเองแหละ ขอตัวนะครับ นิติพูดแค่นั้น ก่อนจะเดินออกจากห้องน้ำทิ้งให้เคนยืนกัดฟันกรอดเลย เขาอยากจะเดินไปถามนิติให้แน่ใจแต่ก็ไม่อยากจะให้อีกฝ่ายเยาะเย้ยเขาว่าไปตามหาฟาง เคนจึงทำธุระของตัวเองก่อนจะเดินออกไปหาเพื่อนแล้วก็เพิ่งเห็นว่าโต๊ะนิติอยู่กับอยู่ข้างๆเขา เคนก็มองกลุ่มของนิติแต่ไม่เห็นฟางค่ะ เขาจึงพยายามไม่ใส่ใจ เคนก็นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนๆต่อสักพัก ก็พากันแยกย้ายกลับ เคนก็มองหน้านิติเล็กน้อยแต่ก็ไม่พูดอะไร เคนขับรถกลับมายังบ้านในช่วงเที่ยงคืนกว่า เพราะเขาไม่ได้กลับบ้านของตัวเองเลย เอาแต่นอนที่โรงแรม จะไปไหนเคน เคนก็ทักน้องชายที่เดินสวนออกมาจากบ้าน เคนก็สะดุ้งเล็กน้อย เพราะไม่คิดว่าจะเจอพี่ชายตัวเอง ไปหาเพื่อนครับ เคนก็ตอบเสียงนิ่งก่อนจะมองหน้าพี่ชายตัวเองอย่างลังเล พี่เคน เคนก็เรียกพี่ชายตัวเองที่กำลังจะ ผะไป อะไร เคนก็ถามกลับ พี่ฟ่างอะเอาเงินมาคืนแล้วใช่ไหมครับ เคนก็เคสก็ถามพี่ชายตัวเองเพื่อความแน่ใจ ใช่ ถามทำไม พอได้ยินชื่อฟ่างเขาก็หงุดหงิดขึ้นมาอีก เคสก็เม้มปากเล็กน้อยเหมือนอยากจะพูดอะไร แต่ก็ไม่พูด เปล่า ผมไปก่อนนะครับ เคสก็พูดแค่นั้นก่อนจะเดินเลี่ยงไปค่ะ เคนก็เดินขึ้นห้องของตัวเองไปทันที เขาก็เดินไปในห้องโดยที่ไม่ได้เปิดไฟ แต่ก็จำได้ว่าตำแหน่งของในห้องอยู่ตรงไหน เคนก็เดินไปนั่งที่ปลายเตียงก่อนจะยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาลูบหน้าด้วยความเหนื่อยใจ แล้วก็ล้มตัวลงนอนหงายไปที่ที่นอนค่ะ พร้อมกับหยิบมือถือของตัวเองออกมา เคนก็ไล่หาเบอร์ของฟาง แล้วนอนมองค้างอยู่อย่างนั้น นิ้วของเขากำลังลังเลค่ะ ว่าควรจะกดโทรออกไปหรือเปล่า แต่นิ้วของเขาก็กดโทรออกในที่สุด ตืด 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 เสียงรอสายดังขึ้นทำให้เคนรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองอะมันหยุดเต้น เหมือนกับว่าเวลามันช้าลงทีละนิด ปลายสายยังไม่มีคนรับจนในที่สุดสายก็ตัดไปเอง เคนก็กัดฟันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทุบมือถือลงข้างๆตัว พร้อมกับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนจะลุกไปเปิดไฟแล้วอาบน้ำเพื่อเข้านอน เป็นอะไรวะมึง ดูเครียดๆตั้งแต่เมื่อตื่นแล้ว พุบก็ถามขึ้นในตอนเช้าหลังจากที่ตื่นขึ้นมาสูดอากาศยามเช้าค่ะ พุบก็สังเกตเห็นว่าฟางเงียบๆไป เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนกว่าๆพี่เคนโทรมาว่ะ ฟางก็บอกเพื่อนของตัวเอง พุบก็ชะงักไปนิด จริงเหรอวะ มิน่าล่ะ กูว่ากูได้ยินเสียงแว่วๆ พุบก็บอกออกมา พอเขาหลับไปก่อนฟาง ฟางก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ ฟางเองก็ตกใจไม่น้อยเมื่อเห็นเบอร์ของเคนที่โทรเข้ามา ก็เลยรีบปิดเสียงเอาไว้ก่อน เพราะไม่อยากจะรบกวนการนอนของพรูฟ ฟางก็นอนมองเบอร์ของเคนด้วยหัวใจที่มันบีบรัดจนเจ็บ ไม่เข้าใจว่าเคนจะโทรมาทำไม หรือว่าแค่เผลอกดโทรผิด แต่ในที่สุดสายก็ตัดไปเอง และไม่มีสายโทรเข้ามาอีก ทำให้ฟางคิดว่าเคนอาจจะแค่มือไปโดน หรือโทรผิดเท่านั้น มึงไม่ได้รับใช่ปะ พูฟก็ถามต่อ อืม ไม่ได้รับ ฟางก็ตอบกลับมาเสียงแผ่ว กูว่าจะเปลี่ยนเบอร์เหมือนกัน มึงจะเปลี่ยนไหมล่ะ พูฟก็ถามขึ้น ฟางก็หันไปมองหน้าพรูฟทันที มึงจะเปลี่ยนทำไม ฟางก็ถามกลับ ก็อยากเปลี่ยนไหนๆก็มาเริ่มต้นใหม่ละ เปลี่ยนอะไรให้มัน ใหม่ไปด้วยเลย ทั้งหมดเลย พูฟก็พูดยิ้มๆ แต่แววตาก็มนๆ ซึ่งฟางเองก็ไม่ได้ซักถามอะไรเพื่อนต่อ แต่ก็พยายาม ที่จะเข้าใจแหละ แล้วก็พยักหน้ารับ อืม เปลี่ยนก็เปลี่ยน เดี๋ยววันนี้ไปหาซื้อซิมใหม่กัน แล้วต้องโทรไปบอกคนอื่นๆกัน ว่าเราเปลี่ยนเบอร์แล้ว ฟางก็ตอบรับเพราะอยากจะตัดขาดการติดต่อจากเคนเหมือนกัน พอแค่เห็นชื่อเคนในมือถือ ฟางก็เจ็บไม่หายสักที ไปขับรถดูกันไหมว่าเช้าๆแบบนี้มีอะไรขายบ้าง พูฟก็ชวนฟางเนื่องจากทั้งสองคนไม่มีรถมอไซค์จึงขับรถยนต์ไปหาดูว่า มีตลาดยามเช้าที่ไหนบ้าง เพื่อจะได้ซื้อของกินตอนเช้าด้วยเลย แล้วเวลาก็ผ่านไปหนึ่งเดือนค่ะ ของทุกอย่างก็ถูกนำมาส่งให้กับฟางและพูฟแล้ว และทั้งสองก็จัด แต่งบ้านเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ทั้งสองต่างนอนกันคนละห้อง เพราะรู้ดีว่าต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันและกัน หลังจากที่มาอยู่ได้อาทิตย์เดียว ฟางกับพูฟก็เริ่มทำขนมไปวางขายที่ตลาดนัดคนเดินและ ตลาดนัดตอนเย็นในจุดอื่นๆบ้างแล้ว สองสาม วัน ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ เพราะคนพื้นที่ยังไม่คุ้นเคย มีแต่นักท่องเที่ยวมาซื้อบ้าง พอผ่านมาอีกสักสองอาทิตย์ก็เริ่มขายได้บ้างแล้ว หลายคนติดใจรสมือฟางไม่น้อย ทำให้เริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ฟางกับพูฟก็พอจะรู้จักคนใน พื้นที่และเพื่อนบ้านแล้วเช่นเดียวกัน เพื่อนบ้านของฟางอัธยาศัยดีกันทุกคนเลย ทำให้ฟางกับพูฟพอจะคลายความรู้สึกเจ็บปวดในใจลงได้บ้าง ไหนจะวุ่นเรื่องการทำขนม ก็ทำให้ คลายความนึกถึงใครบางคนที่กรุงเทพได้ บ้างเช่นเดียวกัน ตูด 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 เสียงมือถือของฟางดังขึ้น พอหยิบมาดูก็ยกยิ้มนิดๆ เมื่อเห็นว่าเป็นนิติโทรเข้ามาหา ฟางก็โทรไปบอกเบอร์ใหม่นิติด้วยนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลยที่เปลี่ยนเบอร์ ครับพี่นิติ ฟางก็รับสายนิติทันที อ๋อ เข้ามา ซอยมาเลยครับ เข้ามาในซอยเลยครับ พี่นิติเห็นร้านค้าตรงปากซอยไหม นั่นแหละครับ เข้ามาเลย จะเห็นประตูบ้านไม้สีขาว ครับครับ เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้ ฟางก็พูดขึ้นยิ้มยิ้ม เมื่อนิติโทรมา ใกล้จะถึงบ้านของฟางแล้ว แต่ยังหาทางเข้าไม่เจอนิติก็โทรบอกฟางล่วงหน้าแล้วว่าจะมาเที่ยวหา เพราะมาทำธุระที่เชียงใหม่พอดี ฟางเลยบอกทางให้นิติมาหาตัวเองได้ พี่นิติมาถึงแล้วเหรอวะ ภูก็ถามขึ้น ตอนนี้เขาทั้งสองคนกำลังช่วยกันทำขนมสำหรับขายที่ตลาดนัดคนเดินตอนเย็นนี้ อืม กูไปเปิดประตูก่อนนะ ฟ่างก็พูดขึ้น ก่อนจะเดินไปล้างมือแล้วตรงออกไปนอกบ้าน เพื่อไปรอเปิดประตูรั้วให้กับนิติ ไม่นานค่ะ นิติก็มาถึง ฟ่างก็เปิดประตูรั้วให้อีกฝ่ายขับรถเข้ามาด้านใน นิติก็ไปจอดที่ใต้ร่มไม้ ก่อนจะลงจากรถส่งยิ้มให้กับฟ่าง สวัสดีค่ะพี่นิติ ฟ่างก็ยกมือไหว้นิติทันที นิติก็ยิ้มรับก่อนจะมองไปรอบๆ เออ บ้านน่าอยู่ดีนะฟ่าง นิติก็พูดขึ้น ครับพี่นิติเข้าบ้านก่อน พูฟอยู่ในครัว พวกผมกำลังทำขนมอยู่พอดีเลย ฟ่างก็บอกกลับมา นิติจึงเดินไปที่ตัวบ้านพร้อมกับฟ่าง ผอมลงหรือเปล่า นิติก็ทักขึ้น เพราะไม่ได้เจอฟ่างมาหนึ่งเดือน เขารู้สึกว่าฟ่างอ่ะผอมลงกว่าเดิมซะอีก เหรอครับ ผมไม่ค่อยรู้สึกตัวเท่าไหร่ว่าผอมลงหรือเปล่า ฟ่างก็บอกพร้อมกับยิ้มอ่อนๆ นิติก็สังเกตทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสีหน้า รอยยิ้ม และแววตาของฟ่าง ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า สวัสดีครับพี่นิติ ภูฟก็ยกมือไหว้นิติเช่นเดียวกัน นิติก็พยักหน้ารับยิ้มๆค่ะ ไม่ใช่แค่ฟ่างที่ผอมไป ภูฟเองก็ผอมเหมือนกัน เราสองคนนี้แปลกนะ ปกติคนทำขนมขายมักจะอ้วนขึ้น เพราะต้องคอยชิมขนมที่ตัวเองทำ แต่เราสองคนกลับผอมลง ตรอมใจอะไรหรือเปล่าหึ นิติก็แกล้งถามอย่างขำๆ ทำให้ฟ่างและภูฟชะงักไปนิด แหมพี่นิติครับ จะให้พวกผมอ้วนได้ยังไง เดี๋ยวก็ไม่มีคนมาจีบสิ ภูฟก็พูดขึ้นเล่นๆขำๆบ้าง แล้วมีคนมาจีบบ้างไหมล่ะ นิติก็ถามกลับ มีสิครับ หน้าตาดีอย่างพวกผม มีเหรอจะไม่มีคนมาจีบเดี๋ยวเนี้ยเกย์มีอยู่ทุกมุมโลกนะพี่ ภูฟก็ยังคงพูดออกมาอย่างอารมณ์ดี พี่นิติจะมาค้างกับพวกผมหรือเปล่าครับ ฟ่างก็ถามขึ้น ถ้าพี่ค้างจะรบกวนเราสองคนหรือเปล่า นิติก็ถามกลับค่ะ รบกวนอะไรล่ะครับ ไม่เลย ดีซะอีก ผมอะได้คนมาช่วยขายขนมคืนนี้ คิคิ เดี๋ยวคืนนี้พี่นิติอะนอนห้องผมก็ได้ เดี๋ยวผมไปนอนกับภูเอง ฟ่างก็บอกกลับไป นิติก็พยักหน้ารับค่ะ โอเคครับ งั้นพี่รบกวนสักคืนนะ แล้วนี่มีอะไรให้พี่ช่วยไหม บอกมาได้เลยนะ นิติก็อาสาช่วยฟ่าง ซึ่งฟ่างก็ไม่ปฏิเสธ ไอ้เคน เสียงเรียกของหินก็ดังขึ้น ขณะเดินเข้ามาในห้องทำงานของเพื่อนรัก ที่เขาไม่ได้เจอหน้าเลยร่วมเดือนค่ะ ล่าสุดที่เจอคือคืนที่ไปดื่มเหล้าด้วยกันที่คลับเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว เคนก็เงยหน้ามองเพื่อนที่ไม่ได้โทรบอกว่าจะเข้ามาหา หินก็มองหน้าเพื่อนตัวเองอย่างอึ้งๆ สภาพของเคนอะโทรมลงไปพอสมควร ไหล่หนวดก็ขึ้นมาเหมือนกับว่าเคนไม่ค่อยใส่ใจกับรูปลักษณ์ของตัวเองเท่าไหร่นัก ยิ่งพักหลังๆ หินรู้มาว่าเพื่อนนี่เอาแต่ทำงานบินไปนั่นไปนี่เพื่อคุยงาน แทบไม่ได้หยุดพัก มาทำอะไรวะ เคนก็ถามกลับ ก่อนจะวางเอกสารในมือลง นี่ผู้บริหารหรือว่าโจรกันแน่วะเนี่ย หินก็ทักขึ้นยิ้มๆ เคนก็ถอนหายใจออกมาเบาๆค่ะ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร มึงทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า มึงรู้ไหมว่าแม่มึงเขาโทรให้กูเข้ามาดูมึงบ้าง เห็นเขาบอกว่ามึงแทบจะไม่กลับบ้านเลยนี่ หินก็พูดเตือนขึ้น เพราะแม่ของเพื่อนรักโทรมาบอกให้เขาเข้ามาดูเคนบ้างจริงๆ เนื่องจากหินเองก็สนิทกับทางบ้านของเคนอยู่ไม่น้อย งานกูยุ่งอะ เคนก็ตอบกลับเสียงนิ่งๆ งานยุ่งหรือมึงแอบที่ หรือมึงเองที่ทำให้มันดูยุ่งๆวะ หินก็ตอบกลับมาอีก เคนก็มองหน้าเพื่อนตัวเอง พร้อมกับขมวดคิ้วเข้าหากันมุ่น ตกลงมึงมาทำอะไร เคนก็ถามออกไปอีก เพราะเขาจะต้องทำงานต่อ หินก็ยกยิ้มนิดๆ ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนี่เนาะ ไม่รู้ว่ามึงจะอยากรู้ข้อมูลนี้หรือเปล่า หินก็พูดพร้อมกับโบกซองสีน้ำตาลในมือตัวเองไปมา เคนก็ชะงักไปนิดค่ะ สายตาของเขาจ้องไปที่ซองสีน้ำตาลเขม็ง พอพอจะเดาได้ว่าในซองมีอะไร มึงได้มาแล้วเหรอ เคนก็ถามขึ้นเสียงจริงจัง เออ ได้ทุกอย่างละเอียดยิบแม้แต่เรื่องของไอ้คนที่ชื่อแท็ก โทษทีว่ะเพื่อนที่กูอ่านก่อน หินก็บอกมาตรงๆ เคนก็นิ่งไปนิด เขาไม่ได้โกรธเพื่อนเลย ที่อ่านข้อมูลทั้งหมดของเขา แล้วก็มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่มึงต้องรู้ ลองเอาไปดูอ่านดูเองละกัน หรือว่าจะไม่เอาแล้ว หินก็แกล้งว่ากลับมาอีก เคนก็ออกอาการฮึดฮัดเล็กน้อย สุดอย่าลีลา เอามา เคนก็ด่าเพื่อนแบบไม่จริงจังนัก หินก็หัวเราะขำออกมาเบาๆค่ะ ก่อนจะวางซองสีน้ำตาลให้กับเพื่อนตัวเอง อ่านซะ ตาจะได้สว่างสักที จริงอยู่ที่เด็กนั่นเดินทางผิดไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรนะ หินก็พูดขึ้นมาค่ะ เคนก็มองหน้าหินแล้วมองซองสีน้ำตาลในมือแน่นๆ ก่อนจะค่อยๆเปิดอ่าน หินก็นั่งอยู่ที่โซฟาในห้องทำงานของเคนเผื่อว่าเคนมีอะไรสงสัย เคนก็นั่งอ่านทุกอย่างอย่างละเอียด จนสีหน้าเครียดลงทุกที เรื่องของฟ่างตั้งแต่เด็กจนโต รวบรวมอยู่ในมือของเขาหมดทุกอย่างแล้ว เคนใช้เวลาอ่านเป็นชั่วโมงค่ะ และในที่สุดก็อ่านจบ แล้วก็วางกระดาษลงบนโต๊ะด้วยสีหน้าเครียดๆเพราะในข้อมูลมันมีบางอย่าง ที่ตัวฟ่างเองก็ยังไม่รู้ คือเรื่องที่ฟ่างไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ที่ฟ่างต้องคอยใช้หนี้ให้อยู่เสมอ เคนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้หญิงคนนั้น จึงไม่สนใจความรู้สึกของฟ่างเลยสักนิด ชีวิตของฟ่างในข้อมูลมันน่าสงสาร จนเคนก็รู้สึกเจ็บแปลบในใจ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เคนอะทำอะไรกับฟ่างลงไปเยอะมาก มันยิ่งทำให้เคนรู้สึกผิด แล้วก็เสียใจ เจ็บปวดหน่วงใจไปหมด ทุกคนตอนนี้ก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าตอนที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ